ครับก็สวัสดีผู้ชมช่องไร้สายหวยทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ผมจะพาทุกท่านมา ชมข้อมูลหวยชุดสองตัวบนนะครับ ชุดที่หนึ่ง เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เลขชุดของเรานะครับ ชุด C เราได้เลขหนึ่ง สองนะครับ ชุด D เราได้เลขศูนย์ เก้า ชุด E เราได้เลขสี่ สาม เจ็ด และชุด F เราได้ห้า หก แปดนะครับ ก็เราจะมาเข้าชุดกันนะครับ ชุดแรกนะครับ ซี อี นะครับ ซี อี จะได้ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สอง สาม สอง เจ็ด ชุดต่อไปเป็นชุด ซี เอฟ นะครับ ก็จะได้ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สอง ห้า สอง หก สอง แปด นะครับ ชุดต่อไปชุด ดี อี นะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า สี่ เก้า สาม เก้า เจ็ด ชุดต่อไปชุด ดี เอฟ นะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด ชุดต่อไปชุด อี เอฟ นะครับ สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สาม ห้า สาม หก สาม แปด แล้วก็ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด นะครับ ชุดนี้ก็ชุด อี เอฟ เหมือนกันนะครับ ชุดเดียวกัน ก็ ในงวดที่ผ่านมาครับ งวดที่ผ่านมางวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ ก็เข้านะครับ สำหรับชุดที่หนึ่งนะครับ สองตัวบนพา ท่านย้อนชมกันสักหน่อยนะครับ ก็นี่ครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ หวยชุดสองตัวบนชุดที่หนึ่งก็ เข้าชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นที่ผมเน้นให้ครับ ชุด ชุด ดี อี นะครับ ศูนย์ สาม นะครับ ตามตัวบนออก หก ศูนย์ สาม นะครับผม ก็เลขสองตัวของเราก็เข้าไปที่ ศูนย์ สาม นะครับ ก็เข้าชุดเน้นนะครับ นี่นะครับ ชุดเน้นนะครับชุดเน้น ศูนย์สามนะครับชุดนี้นะครับที่ผมคัดไว้ให้นะครับ ก็ในงวดนี้ครับก็ได้เลขตามนี้ครับ อ๋อไม่ใช่อันนี้สองตัวล่างขออภัยครับ นี่ครับสองตัวบนนะครับ สำหรับคลิป ชุดสองตัวล่างนะครับก็ผมทำไว้ให้แล้วนะครับก็ ทุกท่านที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะมาสรุปให้นะครับว่า ชุดเน้นนะครับ ของชุดที่หนึ่งนี้นะครับเมื่อนำไปเทียบกับชุดที่สองนะครับเพื่อตัดเลขให้เหลือน้อยชุด เราจะได้เป็นเลขอะไรบ้างนะครับก็ ยังไงก็รอติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ